ไปทำประโยชน์นะครับ
ลูกเธอนะมะนาวเนี่ย
ดอกอัญชันมีประโยชน์จริงๆนะครับ
วางไว้เฉยๆไม่ได้แล้วนะ
ดอกอัญชันต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ก็ นำไปรับประทานได้ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยที่นี่ ดำเนินสะดวก สวนสบายสบาย เสียงนกร้อง สวนอาจารย์ สวนผลไม้อาจารย์ประกอบกิจคนดังใจดีครับ วันนี้มา ทำกิจกรรมหลากหลาย เรื่องราว มีประโยชน์ทั้งนั้นแต่ที่นี่สุดยอดเรื่องของธรรมชาตินะครับ
เธอนะมะนาวเนี่ย วางไว้เฉยๆไม่ได้แล้วนะ
ภรรยาผมไม่ปล่อยเวลาให้ว่างไปเปล่าๆเห็นดอกอัญชันสีม่วงสวยๆรีบเดินไปเด็ดเลยไปเด็ดเลยไปเก็บมาไปเก็บมา เห็นดอกอัญชันสีม่วงสวยๆรีบเดินไปเด็ดเลยไปเด็ดเลยไปเก็บมาไปเก็บมา เอาไปกรุงเทพด้วยไปทำน้ำดอกอัญชัน ไปใส่ไข่เจียวโอ้
ลูกเธอนะมะนาวเนี่ย
หลายเมนู
วางไว้เฉยๆไม่ได้แล้ว
แม่บ้านสมองไวของผมนี่เขาเก่งจริงๆครับ เก็บเก็บเก็บ และไปทำประโยชน์นะครับ
เปรี้ยวเลย
ดอกอัญชันมีประโยชน์จริงๆนะครับ ดอกอัญชันต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ก็ นำไปรับประทานได้ทำน้ำดอกอัญชันสีสวยหอมชื่นใจมีประโยชน์ครับ เพลินๆไปนะครับวันนี้ครับ ภรรยาผมไม่ปล่อยเวลาให้ว่างไปเปล่าๆเห็นดอกอัญชันสีม่วงสวยๆรีบเดินไปเด็ดเลยไปเด็ดเลยไปเก็บมาไปเก็บมา เอาไปกรุงเทพด้วยไปทำน้ำดอกอัญชัน